ในงานแต่งลูกชายฉันถูกจัดให้นั่งโต๊ะเบอร์สิบเจ็ดติดห้องน้ำกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศแรงจนปวดหัว ผมชื่อสันติสุขอายุห้าสิบห้าปีอดีตฝ่ายบัญชีมือยังลูบนาฬิกาเรือนเก่าที่พ่อเคยให้ตอนที่พิธีกรเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวะแล้วคนอื่นเดินขึ้นเวทีแทน คุณเคยเป็นคนจ่ายทุกอย่างแต่กลับไม่มีที่นั่งจริงๆไหม เสียงเพลงคลอเบาๆจากวงดนตรีแจ๊สในมุมห้องสะท้อนผนังห้องจัดเลี้ยงที่ตกแต่งด้วยผ้าม่านสีครีมทองกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศลอยปะปนกับกลิ่นอาหารเรียกน้ำย่อยเสียงพูดคุยของแขกเหรื่อเต็มห้องฉันยืนอยู่ตรงหน้าประตู ทางเข้ามองโต๊ะจัดเลี้ยงเรียงแถวอย่างมีระเบียบตามหมายเลขโต๊ะที่ฉันถูกระบุให้นั่งคือโต๊ะเบอร์สิบเจ็ดอยู่ติดทางเดินไปห้องน้ำและถัดจากลำโพงที่ส่งเสียงหวีดเบาๆเป็นระยะ คุณลุงนั่งตรงนี้นะคะไพลิน ลูกสอ ไพของฉันพูดเบาๆพร้อมรอยยิ้มจืดชืดเธอชี้ไปยังโต๊ะที่ผ้าปูเบี้ยวเล็กน้อยแก้วน้ำมีคราบและเก้าอี้อยู่ใกล้ถังดับเพลิง ฉันพยักหน้าโดยไม่พูดอะไรก้าวเท้าอย่างเงียบๆไปนั่งที่เก้าอี้พลาสติกซึ่งมีเบาะบา งงวางทับไว้แสงไฟจากโคมระย้ากระพริบเหนือศีรษะฉันเหมือนกำลังลังเลว่าจะดับดีหรือไม่แขกอีกหลายโต๊ะหัวเราะพูดคุยส่งเสียงชนแก้วกันอย่างรื่นเริงขณะที่โต๊ะของฉันมีเพียงลมจากพัดลมติดเพดานที่หมุนช้า หาหะ ฉัด นายหยิบกาดเล็กที่วางไว้บนจานอาหารขึ้นมาอ่านคุณสันติสุขผู้สนับสนุนตัวอักษรพิมพ์สีเทาจางกว่ากาดโต๊ะอื่นที่ฉันเดินผ่านซึ่งเขียนว่าคุณลุงคุณอา หรือแม้แต่เพื่อนคุณพ่อเจ้าบ่าว ฉันไม่รู้ว่าไพลินตั้งใจหรือใครกันแน่เป็นคนเลือกโต๊ะให้ฉันแต่ฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญ ขณะที่ฉันกำลังจิบน้ำเปล่าในแก้วที่ไม่เย็นแล้วพิธีกรก็ประกาศเสียงชัดผ่า ห้านใหม่ ขอเรียนเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนะคะ ฉันชะงักแก้วน้ำไว้ที่ริมฝีปากดวงตาหลายคู่จากโต๊ะข้างๆเหลือบมองมาที่ฉันแต่แล้วชายคนหนึ่งในชุดสูทเรียบหรูเดินตรงขึ้นเวที พร อ้อมเสียงปรบมือจากฝั่งญาติฝ่ายเจ้าสาว เขาแนะนำตัวว่าเป็นพ่อบุญธรรมของไพลินและกล่าวถึงการได้เห็นลูกทั้งสองเติบโตพร้อมสร้างครอบครัวใหม่เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ฉันนั่งฟังทั้งหมดโดยไม่แสดงสีหน้า มีพี ยงพนักงานเสิร์ฟหญิงคนหนึ่งเดินมาเติมน้ำให้ฉันเธอหลบตาเบาๆขณะวางขวดน้ำบนโต๊ะเธออาจสังเกตเห็นว่าฉันนั่งอยู่เพียงลำพัง ฉันหันไปมองด้านข้างเห็นโขมสอนอดีตภรรยาฉันนั่งอยู่โต๊ะด้านหน้าหัวเราะคิกคักกับ แขกฝั่งเธอใกล้เวทีและใกล้ลูกชายของเรา เสียงเพลงจากเวทีกลับมาอีกครั้งฉันวางแก้วน้ำเปล่าลงช้าๆหยิบกระดาษเช็ดปากมาเช็ดขอบปากที่ไม่ได้เลอะอะไรเลยแต่ฉันรู้สึกเหมือนเช็ดบางอย่างที่มองไม่เห็นออกจากใบนอก หา ฉันลุกขึ้นเงียบๆเดินออกจากห้องผ่านทางเดินแคบด้านหลังที่แขกส่วนใหญ่ไม่ใช้แสงไฟจากโคมหลอดฟลูออเรสเซนต์กระพริบเล็กน้อยเสียงเครื่องเป่าลมจากห้องน้ำยังคงทำงานเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ออกมาถึงลานจอดรถฉันยกแอร์ ค้นดูนาฬิกาเซโคเรือนเดิมที่พ่อเคยให้ไว้ตอนฉันรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายควบคุมภายในเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเข็มยังเดินอย่างมั่นคงแม้จะช้ากว่ามือถือสมาร์ทโฟนในกระเป๋ากางเกงฉันไปเกือบนาที บางครั้งความแม่นยำไม่อาย ด้อสำคัญเท่าความหมาย ฉันกดรีโมทลดเสียง ติดดังเบาๆปลดล็อกประตูฉันไม่หันกลับไปมองห้องจัดเลี้ยงเบื้องหลังแต่ภาพโต๊ะเบอร์สิบเจ็ดยังคงอยู่ในใจไม่ใช่เพราะมันติดห้องน้ำแต่เพราะลูกชายฉันเลือกให้ฉันนั่น ง่งตรงนั้น เสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานหนักเกินไปในล็อบบี้ของสำนักงานเก่ายังคงมีเสียงครางแผ่วคล้ายถอนหายใจเมื่อฉันเดินเข้าไปพนักงานต้อนรับที่ฉันไม่รู้จักเงยหน้าขึ้นมองก่อนก้มลงเช็คบางอย่างในคอมพิวเอ ต่อ ขอเข้าพบฝ่าย เอช อาร์ หน่อยครับผมเคยทำงานที่นี่ เธอพยักหน้าเบาๆแล้วกดโทรศัพท์ภายใน สองสาม ครั้งเสียงปลายสายตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ฉันจำได้ลางๆจากอดีต ทางเดินไปยังห้องบัญชีไม่ได้เปลี่ยนเลยผนังสีเท หาหม่นต้นไม้ปลอมวางข้างโถงทางเดินแสงไฟฟลูออเรสเซนต์สว่างเกินความจำเป็นฉันมองผ่านบานกระจกใสไปยังโต๊ะทำงานเดิมของตัวเองซึ่งตอนนี้กลายเป็นของนิรันดร์หลานชายที่ฉันเคยอบรมงานเองเมื่อหลายปีก่อน เขาไม่ออย อู้ที่โต๊ะอาจกำลังประชุมหรือประชาสัมพันธ์โครงการใหม่ฉันไม่แน่ใจและไม่ถาม เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลหยิบแฟ้มสีฟ้าจางให้ฉัน ตามระเบียบใหม่นะคะผู้ที่ลาออกก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะไม่ได้รับสิทธิ์บำนาญตามโครงสร้างใหม่คะ ฮะ เธอวางเอกสารสองแผ่นลงบนโต๊ะกระดาษสีขาวพิมพ์ด้วยหมึกจางมีหัวเรื่องว่า Re Adjustment to Retirement เท แอล เค Center สุ ข้างล่างมีตัวอักษรเล็กๆขีดเส้นใต้สีแดงด้วยปากกาหมึกแดงเขียนว่า ไม่เข้าข่ายตามเงื่อนไขใหม่ ฉันนั่งนิ่งมือจับแก้วกาแฟเย็นที่ถือมาตั้งแต่เช้าฝาปิดไม่สนิทและน้ำเริ่มหยดใส่ซองแฟ้มที่ฉันถือ ยู่กระดาษเปียกตรงมุมซองจนฉันต้องยกขึ้นซับเบาๆเข้าใจครับขอบคุณที่อธิบายฉันตอบเบาๆพร้อมรอยยิ้มจืดจางที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองแสดงให้ใครดู ขณะที่เดินออกจากตึกฉันได้ยินเสียงเรียก พี่สุข ฉันหันไปเห็นชัดชัยเพื่อนเก่าที่เคยร่วมงานกันยาวนานเขายิ้มเก้อๆแล้วเดินเข้ามาใกล้ มากรุงเทพเหรอ เขาถามเหมือนคนจำไม่ได้ว่าฉันเคยอยู่ที่นี่ยี่สิบห้าปี แค่แวะมาเอาเอกสารครับเขาบอกไม่มีชื่อผมแล้ว เขาเกาหัวแววตาละลาลังระบบเปลี่ยนนะพี่ ช่วงนี้มันปรับหลายอย่างคนเก่าบางคนก็ อืม เข้าใจคอระ ฮับฉันพูดตัดบทไม่อยากให้บทสนทนานี้ยืดยาวไปกว่านี้อีก เขาพยายามจะชวนคุยต่อเรื่องข่าวสารในวงการแต่ฉันขอตัวก่อน ไว้เจอกันครับชัด ครับพี่รักษาสุขภาพนะ ฉันเดินกลับรถเปิดประตูและนั่งนิ่งอยู่ในเบา นาน่ารอให้ความเย็นจากแอร์ภายในรถปลอบใจเล็กน้อยก่อนขับออกจากลานจอดที่ยังจำรอยล้อเดิมได้ กลับถึงบ้านไม้ชั้นเดียวของตัวเองฉันเปิดกล่องเก็บของเก่าที่อยู่ใต้เตียงดึงเอากล่องนาฬิกาไม้ขึ้นมาเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า ภายในมีใบรับประกันนาฬิกาเซโคที่พ่อเคยมอบให้เมื่อสองทศวรรษก่อนกระดาษเหลืองนวลขอบเริ่มกรอบฉันหยิบนาฬิกาออกมาสายเหล็กยังคงแน่นหนาแต่หน้าปัดดูเก่ากว่าในความทรงจำฉันถอดนาฬิกาจากข้อมือวางลงบนโต๊ะ ผ้าไม้ข้างเตียงเสียงเข็มเดินยังคงชัดเจนแต่ช้ากว่าเวลาจริงอยู่เล็กน้อย บางทีหัวใจก็เหมือนนาฬิกา เมื่อไม่มีใครดูแลนานๆก็จะเดินช้าลงจนคนอื่นลืมไปว่าเคยมีกลไกอยู่ข้างใน เสียงฝนโปรยบางๆตกลงบนหลังคา สังกะสีสะท้อนเป็นจังหวะเนิบๆที่ฉันคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กบ่ายวันนั้นฉันกำลังอุ่นขนมปังในกระทะไฟฟ้าเมื่อเสียงเคาะประตูไม้หน้าบ้านดังขึ้นสามครั้งแบบมีจังหวะเฉพาะตัว ฉันเปิดประตูเห็นชายสูงวัยในเสื้อเช ทิดผ้าดิบสีครีมกางเกงขาก๊วยและหมวกผ้าทมือสีหม่นในมือ ไม่ได้บอกก่อนกลัวลูกไม่อยู่พ่อฉันคุณตะวันเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ฝนตกแบบนี้มาได้ยังไงพ่อ ฉันถามพลางเช็ดมือกับผ้าขาวบาง ก็แค่อยากมานั่งกินชากับลูกบ้างเขาว่าพร้อมเดินเข้ามาอย่างคุ้นทาง ฉันจัดเก้าอี้ไม้ตัวเก่าให้นั่งตรงมุมที่ลมพัดเบาๆเปิดกระติกน้ำร้อนเทน้ำชาใบเตยลงในแก้วดินเผาที่แม่เอ คอยอย่าใช้ กลิ่นหอมของใบชาและกลิ่นฝนบนแผ่นสังกะสีผสมกันอย่างแปลกประหลาดให้ความรู้สึกสงบแบบที่ไม่ได้สัมผัสมานาน รู้ไหมสมัยก่อนพ่อเคยสอนงานทอผ้าอยู่โรงเรียนช่างกลประจำอำเภอพ่อเริ่มเล่า โรงเรียนที่ปิดไปแล้ว ฉันถาม ใช่ ที่ตอนนี้กลายเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์หน้าตลาดนั่นแหละเขาหัวเราะเบาๆพ่อหยิบหมวกผ้าทอที่ถือมาด้วยส่งให้ฉัน นี่ของแม่เขาเย็บมือเองตอนยังไม่แต่งกับพ่อ ฉันรับหมวกมาถือไว้กลิ่นสมุนไพรจางๆยังติดอยู่ น่ะมีบางอย่างในเนื้อผ้าทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด พ่อหยิบซองเก่าๆจากกระเป๋าสะพายวางบนโต๊ะภายในคือภาพขาวดำที่มีรอยพับเป็นภาพแม่ยิ้มบางๆขณะยืนอยู่หน้ากี่ทอผ้า แม่เคยพูดว่าการทอผ้า ก็ เหมือนการใช้ชีวิตพ่อว่าเบาๆถ้าไม่ค่อยๆปักค่อยๆเย็บ สุดท้ายผ้าก็จะหลุดลุ่ย ฉันไม่ตอบหยิบแก้วชาขึ้นจิบเสียงน้ำชาเดือดในกาน้ำด้านหลังยังคงเคล้าเบาๆกับเสียงฝนข้างนอก แล้วลูกล่ะรู้สึกอยากทำอะไรอีกไหม พ่อหันมาถามตาเขายังแวววาวแม้จะมีรอยตีนกา ฉันนิ่งไปพักหนึ่งก่อนตอบ บางทีก็อยากกลับไปสอนอะไรสักอย่าง ถ้าไม่มีคนปักดอกไม้บนผ้า ผ้าก็คือเศษผ้าธรรมดา พ่อพูดเหมือนตอบคำถามของตัวเองมากกว่าฉัน ฉันวางหมวกผ้าไว้บนหัวเบาๆมันพอดีกับขนาดศีรษะฉันจนน่าประหลาดรู้สึกได้ถึงความคุ้นชินอย่างบอกไม่ถูก เย็นวันนั้นพ่อนั่งจนฝนซาก่อนลุกขึ้นละ ล่ำลาฉันเดินไปส่งเขาที่หน้าบ้าน จะมาอีกไหม ฉันถาม ถ้าชายังร้อนอยู่ พ่อก็จะมา เขายิ้มก่อนเดินจากไปบนถนนเปียกชื้น ฉันกลับเข้าบ้านนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้โต๊ะน้ำชาอีกครั้งหยิบข้อมือดูนาฬิกาเซโคเรือนเดิม เข็มยังเดินอยู่ แต่ช้าลงอีกเล็กน้อย เหมือนโลกกำลังบอกอะไรบางอย่างให้ฉันฟังโดยไม่พูดออกมา แดดบ่ายสาดลงบนฟุตบาทข้างสถานีรถไฟจนแผ่นซีเมนต์ร้อนระอุฉันเดินเข้าร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ระหว่างร้านขายตั๋วกับแผงขายหนังสือเก่า กลิ่นเอสเปรสโซ่ไม่ลอยคละคลุ้งในห้องปรับอากาศเพลงแจ๊สเบาๆคลอจากลำโพงติดผนังทำให้บรรยากาศดูนิ่งแบบไม่ตั้งใจ ชัดชัยนั่งอยู่ก่อนแล้วที่โต๊ะริมกระจกเขายังใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าคลุมกางเกงสลักพับเรียบเหมะ อื่นเมื่อสมัยทำงานร่วมกันแก้วกาแฟของเขาวางอยู่ครึ่งหนึ่งไม่มีไอน้ำอีกแล้ว สุขเป็นยังไงบ้างเขาทักเบา ฮ่าฮ่า ดีพอประมาณฉันตอบพร้อมนั่งลงฝั่งตรงข้าม หลังจากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันไม่กี่ประโยคฉันเปิด โน้ตสั้นๆที่จดไว้ในสมุดเล่มเล็กหยิบแผ่นพับของโครงการฝึกอบรมทอผ้าชุมชนออกมายื่นให้เขาดู อยากให้ช่วยสนับสนุนหน่อยลงทุนไม่มากแต่เราจะใช้เครื่องมือเก่าที่บ้านสอนเด็กๆกับแม่บ้านว่างงานฉันอธิบายยก ล่างเปิดรูปภาพแผนผังพื้นที่โรงเรียนที่ฉันวาดไว้เอง ชัดชัยนิ่งฟังริมฝีปากไม่ไหวติง ผ่านไปสักครู่เขาพูดช้าๆน่าสนใจนะสุ แต่ไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ ฉันเงียบไม่ใช่เพราะไม่คาดคิดแต่เพราะหวังลึกๆว่าเขาจะเห็นค่าอย่างน้อยในฐานะเพื่อนเก่า ยุคนี้มันต้องแน่ใจเรื่องผลตอบแทนไม่ใช่อุดมการณ์อย่างเดียวเขาเสริมพร้อมยิ้มจาง ฮ่าฮ่า บางที มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกชัดฉันพูดเรียบ ฮ่าฮ่า สุข ลองหางานเบาๆแถวบ้านเธองานสอนบัญชีหรือไม่ก็เป็นที่ปรึกษาให้บริษัท เอส เอ็ม อี แถวบ้านก็ได้จะมั่นคงกว่า ฉันพยักหน้าเบาๆไม่ต่อปากต่อคำก่อนยกแก้วกาแฟของตัวเองขึ้นดื่มแต่ลื่นมือจากก้นแก้วเปียกเหงื่อ แก้ว ตกกระแทกโต๊ะและกลิ้งหล่นลงพื้นพร้อมเสียงกระทบที่ทำให้ทุกคนในร้านหันมอง ฉันก้มลงเก็บชั่วขณะหนึ่งข้อมือกระแทกกับขาโต๊ะอย่างแรงนาฬิกาเซโคกระแทกพื้นตามแรงมือ เสียงกระจกหน้าปัดแตกร้าวเบาๆแต่ชัดเจน ในใจฉัน ฉันเงียบกริบหยิบมันขึ้นมาวางไว้ในฝ่ามือเส้นร้าวพาดผ่านหน้าปัดเหมือนรอยแยกเล็กๆที่ไม่มีใครมองเห็น นอกจากฉัน ชัดชัยพูดอะไรบางอย่างเบาๆแต่ฉันไม่ได้ฟังตาฉันมองที่นาฬิกาอย่างเดียว ฉันลุกจากโต๊ะโดยไม่พูดลาพนักงานร้านยิ้มแย่ๆขณะเข้ามาเก็บเศษแก้ว กลับถึงบ้านฉันเดินไปใต้ถุนหลังบ้านซึ่งเคยเป็นพื้น นี่เก็บของใช้เก่าพลางเปิดไฟหัวเดียวที่ห้อยจากสายไฟเปลือย ในมุมฝุ่นหนามีกี่ทอผ้าตัวเก่าที่เคยใช้สอนเด็กนักเรียนเมื่อสิบกว่าปีก่อน ฉันหยิบผ้าถูไม้มาคลี่ออกเริ่มเช็ดฝุ่นบนไม้ทีละชิ้นกลิ่นไม้ผสมกับ ฝุ่นเก่าทำให้จามเบาๆแต่ฉันไม่หยุด ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มได้แค่ไหนหรือใครจะสนใจแต่ตอนนั้นฉันรู้สึกเพียงอย่างเดียวว่า ไม่มีใครลุกให้เราถ้าเราไม่ลุกเองก่อน ใต้ถุนบ้านในเช้าหน้าหนาวมีแสงแดดสีทองเฉ นิยงลอดร่องระแนงไม้เข้ามาอย่างนุ่มนวลฉันยังเช็ดกี่ทอผ้าตัวเก่าทีละชิ้นด้วยผ้าขาวบางกลิ่นฝุ่นไม้กับเสียงไก่ขันจากบ้านข้างๆทำให้ฉันรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อน เสียงฝีเท้าหลายคู่เดินเข้ามา จากหน้าบ้านตามด้วยเสียงทักเบา ฮ่าฮ่า คุณลุงครับกำลังซ่อมเครื่องอะไรอยู่เหรอ ฉันเงยหน้าขึ้นเห็นกลุ่มนักศึกษาประมาณสี่คนในเสื้อยืดโลโก้วิทยาลัยเทคนิคยืนอยู่พวกเขาบอกว่ามาสำรวจชุมชนเพื่อทำรายงานส่งอาจารย์ นี่คือกี่ทอผ้านะลูกเคยใช้สอนแม่บ้านอยู่พักหนึ่งฉันตอบพร้อมรอยยิ้มบาง โห ยังใช้ได้อยู่เหรอครับ ได้สิถ้ารู้วิธีวางเส้นยืนให้แน่นฉันลุกขึ้นเดินไปหยิบม้วนด้ายเก่าและเริ่มสาธิตขั้นตอนเบื้องต้น กล้าหนึ่งในนักศึกษาผมสั้นยกมือถือขึ้นถ่ายรูปบัวผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มหยิบสมุดมาจด เนื่องเด็กผู้ชายตัวสูงที่ดูนิ่งกว่าเพื่อนพูดขึ้นว่าลุงสอนให้พวกผมได้ไหมครับ ฉันนิ่งไปเล็กน้อยประโยคนั้นเหมือนลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาในหัวใจที่เพิ่งเริ่มฟื้นตัว เอาสิแต่ต้องทนกับเสียงเครื่องดังๆหน่อยนะ เสียงหัวเราะเบาๆของกลุ่มเด็กดังขึ้น หลังจากพวกเขาช่วยกันเคลียร์พือ หนที่ใต้ถุนชั้นแสดงวิธีร้อยด้ายผ่านตะกอร้อยฟืมและเหยียบให้จังหวะตรงกันเสียงไม้กระทบกันเบาๆสลับกับเสียงไก่ขันเป็นจังหวะเฉพาะตัว เมื่อพักกลางวันฉันเปิดโน้ตบุ๊กเก่าขึ้นมาเปิดโปรแกรม Excel ที่เคยใช้ ทำบัญชีในตอนยังทำงานบริษัท นี่คือแบบฟอร์มสั่งซื้อกับบันทึกต้นทุนผมใช้เองนานแล้ว บัวมองจอแล้วพูดว่าลุงนี่เหมือน เอ ไอ บ้านๆเลย ฉันหัวเราะก็ลุงไม่ได้ฉลาดเท่าพวกหนูหรอก แต่อย่างน้อยลุงจำสูตรบวก ลบได้ พวกเขานั่งรอบตัวฉันฟังอย่างตั้งใจพร้อมตั้งคำถามทีละข้อเกี่ยวกับการทอการบริหารสต็อกและวิธีสร้างระบบง่ายๆสำหรับงานฝีมือ ตอนบ่ายผู้ใหญ่บ้านแวะมาดูถามไถ่แล้วพยักหน้าอย่างพอใจ ถ้าลุงสุขสนใจ ลองส่งแผนงานไปประกวดที่อำเภอดูไหมปีนี้เขารับโครงการชุมชนแบบอนุรักษ์ ฉันนิ่งไปชั่วครู่ก่อนตอบว่าลองก็ลองน้ำเสียงยังเรียบแต่ในใจฉันมีบางอย่างเริ่มสว่างขึ้น ตอนเย็นเมื่อทุกคนกลับไปแล้วฉันเดินขึ ค้นบ้านเปิดลิ้นชักเก่าใต้โต๊ะเขียนหนังสือหยิบแฟ้มเอกสารโครงการรุ่นเก่าออกมาปัดฝุ่น ในแฟ้มยังมีแผนผังเขียนมือด้วยปากกาน้ำเงินจางๆกระดาษบางแผ่นเปื่อยตามกาลเวลาแต่เนื้อหาและหัวใจยังชัดเจน ฉันนั่งลงหน ห้าโต๊ะไม้เปิดโน้ตบุ๊กอีกครั้งพิมพ์แบบฟอร์มคำขอสนับสนุนโครงการใส่ชื่อโครงการว่าทอด้วยใจให้ด้วยมือ เสียงเครื่องทอกระทบกันเบาๆจากใต้ถุนยังคงดังแผ่วมาเป็นจังหวะเหมือนเป็นจังหวะลมหายใจใหม่ที่ฉันเอ ทิ้งค้นพบ หอประชุมจังหวัดมีหลังคาสูงและผนังทาสีครีมอ่อนเสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอผสมกับเสียงฝีเท้าของผู้เข้าร่วมที่เดินไปมาระหว่างบูธแสดงโครงการต่าง หาหะ ฉันสวมเสื้อเชิ้ตป่านสีเทารีดเรียบกางเกงผ้า หาเรียบธรรมดาเดินถือกล่องไม้ที่บรรจุโมเดลจำลองกี่ทอผ้าแผ่นพับ Excel และภาพถ่ายชาวบ้านขณะฝึกงาน ที่มุมห้องฝั่งขวาฉันเห็นนิรันดร์หลานชายของฉันยืนอยู่ข้างจอโปรเจคเตอร์เขาใส่สูทเข้ารูปทรงผมเนียบมือถือ clicker ไว้แน่น เขากำลังเตรียม present โครงการ Smart โอ ไอ Platform สำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ แผ่นพับของเขามีกราฟเส้นหลากสี อาร์ โอ ไอ Projections และโมเดล เอ ไอ Simulation ในระบบ Cloud คุณลุงมาไวจังครับ เขาทักพร้อมยิ้มแบบที่ฉันมองไม่ออกว่าเหนื่อยหรือแค่เกรง ก็ต้องมีเวลาวางของนิดหน่อยนะสิ ฉันตอบพร้อมวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะพับด้านข้างเวที นิรันดร์ ดักขึ้น present ก่อนเขาพูดคล่องลื่นไหลใช้ศัพท์เฉพาะเช่น Agile Cycle Data Driven Decision และ Ecosystem Growth กราฟที่เขานำเสนอสวยงามการวางสไลด์ก็ชัดเจนมีเสียงพยักหน้าและจดบันทึกจากคณะกรรมการ ต่อจากนั้นคือฉัน ฉันไม่ใช้ PowerPoint ฉันวางโมเดลกี่ทอผ้าขนาดเล็กไว้บนโต๊ะนำภาพถ่ายที่พิมพ์ด้อ วยกระดาษธรรมดาวางเรียงกันบนผนังไม้ ฉันเริ่มพูดโดยไม่มีสคริปต์ ผมไม่ได้มานำเสนออะไรที่แปลกใหม่ แต่อยากเล่าเรื่องบางอย่างที่ยังอยู่และยังจำเป็น เสียงในห้องเบาลงเล็กน้อยฉันอธิบายว่าโครงการของฉันคือการฟื้นโรงเรียนทอผ้าชุมชนที่สอนทั้งงานฝีมือและระบบบัญชีอย่างง่ายด้วย Excel ฉันยกแผ่นพับขึ้น อันนี้ไม่ใช่แค่กระดาษ มันคือความหวังของแม่บ้านที่ไม่มีงานประจำและเยาวชนที่ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไหนต่อไป มีเสียงไอเบาๆจากแถวหลังสุดแต่ห้องยังนิ่ง คณะกรรมการคนหนึ่งถามขึ้น แล้วคุณหวังผลตอบแทนอะไร ฉันหายใจลึกสูดกลิ่นไม้ขัดมันจากเวทีก่อนตอบเรียบ ฮ่าฮ่า ชุมชนที่ไม่ถูกลืมครับ ห้องเงียบสนิทอยู่สองวินาทีก่อนจะมีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากผู้หญิงวัยกลางคนที่นั่งแถวหลังสุด เสียงนั้นไม่ดังแต่ชัดเจนพะ อาจจะกระเพื่อมขึ้นมาถึงหน้าเวที ฉันยืนอยู่ตรงนั้นไม่ยิ้มไม่โบกมือแค่นิ่งฟังเสียงเล็กๆนั้น ภายในตัวฉันมีบางอย่างเปลี่ยนไป ฉันอาจยังไม่รู้ว่าโครงการจะได้รับเลือกหรือไม่ แต่ขณะนี้ ฉันรู้แล้วว่า ฉันไม่ได้อยู่ที่โต๊ะสุดท้ายอีกต่อไป เสียงฝนตกพรำเบาๆเคาะหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะซ้ำฉันถือซองนาฬิกาเข้าไปในร้านซ่อมเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่หลังตลาดสด กลิ่นน้ำมันจากลอยฟุ้งปนกับกลิ่นฝุ่นโล หาดและเสียงวิทยุ เอ เอ็ม คลอเบาๆกับเพลงลูกกรุงยุคเก่าตะเกียงเจ้าพายุแขวนไว้ข้างโต๊ะทำงานให้แสงเหลืองสลัว นาฬิการุ่นนี้ไม่มีอะไหล่แล้วครับต้องซ่อมเองถึงจะเข้าใจกลไกมันช่างสูงวัยเงยหน้าจากกล้องขยาย พูดพลางยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ฉันยิ้มรับค่อยๆแกะฝาหลังนาฬิกาออกชิ้นส่วนเล็กจิ๋วซับซ้อนเหมือนเรื่องราวชีวิตที่ไม่เคยเข้าใจจนกว่าจะค่อยๆคลี่ออก พ่อของฉันตะวันอยู่ตรงมุมร้านเขาหยิบผ้าสะอาดส่งให้ฉัน ใช้ แอลกอฮอล์นิดหน่อยแล้วค่อยๆเช็ด ใจเย็นๆฉันทำตามทีละขั้นตอนฝุ่นเก่าและคราบน้ำมันถูกเช็ดออกกลไกเล็กๆเริ่มสะท้อนแสงตะเกียง ส่วนนี้ใช้เทปแปะไว้กันฝุ่นเข้าตอนประกอบพ่อพูดพร้อมยื่นเทปกาวสีเหลืองให้ ฉันรับมาแปะหน้าปัดเบาๆระหะ ว่างใจเต้นเป็นจังหวะช้าแต่มั่นคง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นนอกประตูฉันเงยหน้าขึ้นเห็นชาญวิทย์ลูกชาย ยืนอยู่ เขาไม่ได้พูดทันทีแค่ยื่นถุงขนมจากร้านโปรดในวัยเด็กวางไว้บนโต๊ะแล้วพูดเสียงเบา ขอโทษ เรื่องงานแต่งผมผิดไป ฉันไม่พูดอะไรแค่หยิบนาฬิกาที่เพิ่งประกอบเสร็จยื่นไปให้เขาดู เขารับด้วยมือสองข้างช้าๆเหมือนกลัวทำตก เขาเงียบอยู่ครู่ก่อนจะนั่งลงข้างฉันพ่อขยับเก้าอี้มาอีกตัววางมือบนไหล่ฉะ ฮานาเบา ฮ่าฮ่า ทั้งสามคนนั่งนิ่งไม่มีคำพูดต่อจากนั้นแค่เสียงกลไกนาฬิกาคลิกเบาๆในความเงียบ แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าในร้านสั่นไหวเล็กน้อยแต่หัวใจฉันกลับมั่นคงขึ้นอย่างประหลาด พัดลมตั้งพื้นตัวเก่าส่งสา นียงดังครืดครืดเป็นจังหวะช้าๆขณะที่ฉันนั่งอยู่แถวหน้าใต้ลานกิจกรรมของหมู่บ้าน เวทีไม้ที่ชาวบ้านช่วยกันสร้างถูกตกแต่งด้วยผ้าคลายดอกไม้สีสดกลิ่นผ้าใหม่ยังชัดเจนคลุกเคล้ากับกลิ่นไม้จากเก้าอี้พับ ที่เรียงเป็นแถว ฉันมองไปด้านข้างเห็นชื่อบนกาดกระดาษแข็งที่แปะไว้ที่เก้าอี้ คุณสันติสุขที่ปรึกษาโครงการ คำว่าที่ปรึกษาไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกเหนือกว่าใครแต่อย่างน้อยมันคือการยอมรับจากคนรอบตัวว่าฉันยังมีค่า เสียงเด็กเล็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างหลังฉันหันไปเห็นชาญ วิทย์ลูกชายและไพลินภรรยาของเขาพาเด็กชายวัยประมาณสามขวบเดินมาหา พ่อคะ หนูอยากให้พ่ออุ้มหลานหน่อย ฉันรับเด็กมาไว้ในอ้อมแขนเขาหัวเราะคิกเมื่อฉันยกเขาขึ้นสูงแล้วพูดเสียงเบาตัวหนักเหมือนพ่อเขาเลยนะ ไพลินก้มหน้านิดหนึ่งแล้วพูดเบาๆว่า ตอนนั้นหนูไม่เข้าใจว่าพ่อเป็นคนแบบไหน ขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ตอบแค่พยักหน้าเบาๆก้มมองหลานที่กำลังเอามือจับกระดุมเสื้อฉันเล่น พิธีเริ่มขึ้นเสียงไมโครโฟนมีจี่เบาๆก่อนจะมีเสียงประกาศว่าศูนย์การเรียนรู้คำเสน่ห์ได้รับทุนสนับสนุนระยะยาวจาก โครงการพัฒนาชุมชน เสียงปรบมือดังขึ้นรอบลานกิจกรรมบางคนลุกขึ้นยืนบางคนหยิบมือถือขึ้นถ่ายรูป ฉันถูกเชิญให้ขึ้นเวทีกล่าวเปิดงาน ฉันเดินขึ้นช้าๆมองเห็นหน้าเด็กๆนักศึกษาและชาวบ้านที่เคยนั่งเรียนไต ทุนบ้านฉัน ผมไม่ใช่ครูแต่ผมเคยเป็นคนที่ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งในวันสำคัญที่สุดของลูกชายตัวเอง เสียงในลานเงียบสนิท วันนี้ ผมไม่ได้พูดในฐานะคนที่รู้มากกว่าแต่ในฐานะคนที่เคยถูกลืมและไม่อยากให้ใครรู้สึกแบบนั้นอีก เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเดินกลับไปที่เก้าอี้หัวใจอุ่นขึ้นเล็กน้อย เย็นวันนั้นหลังจากพิธีเสร็จฉันนั่ง อยู่ใต้ต้นมะขามหลังบ้านเปิดสมุดรายงานงบปีที่หนึ่ง ปากกาหมึกจางลากผ่านกระดาษครามที่ฉันใช้มาแต่ไหนแต่ไร ลมเย็นพัดผ่านเสียงพัดลมตั้งพื้นยังครืดเบาๆที่มุมห้อง ฉันเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี แล พระบอกตัวเองว่า เวลายังเดินอยู่อย่างช้าแต่มั่นคง ใต้ต้นมะขามที่ลมพัดเบาๆฉันยังนั่งอยู่กับสมุดงบปีแรกและปากกาหมึกจางที่เคยเขียนเอกสารมานับสิบปีแต่วันนี้มันเขียนได้ลื่นกว่าที่เคยเหมือนหัวใจก็กลัด บอมาลื่นไหลเช่นกัน บางครั้งการถูกผลักให้ออกไปข้างหลังอาจทำให้เราเห็นชัดว่าข้างหน้าคืออะไร ฉันไม่ได้อยากเป็นครูหรือคนสำคัญแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ยังซ่อมของเก่าได้และซ่อมใจตัวเองได้ บางสะพานต้องพังลง เราถึงจะรู้ว่าควรซ่อมสะพานไหนก่อน แล้วคุณหลับเคยได้ที่นั่งท้ายงานแต่ได้บทเรียนที่ล้ำค่ากว่าหรือเปล่า ถ้าคุณเคยเจออะไรแบบนี้ เล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์หรือกดติดตามไว้เผื่อเรื่องหน้าเราได้เจอกันอีกครับ